อะไรวะนะ
โอ้ย
ไอ้ใครวะ
<laughs> เนี่ยน็อตเคาน์ตี้
นอตเคาตี้ ยัดนี่มันกวนตีนกูแล้ว
อันนี้คือยากจริง
เอ้าพบกับรายการขอบสนามโต๊ะบอลอีกครั้งหนึ่งรายการขอบสนามโต๊ะบอลเป็นรายการทดสอบความรู้ที่คุณนั่งดูอยู่บ้านก็ร่วมสนุกกับเรากับรายการได้
ใช่เดี๋ยวในอนาคตเราจะเปิดรับสมัครคนมาถ่ายกับเรารอให้มันแบบว่า restart กันแบบเต็มรูปแบบ
เกริ่นไว้ก่อนจะบอกง่ายๆว่าวันนี้เราจะแข่งกติกามีอยู่ง่ายๆว่าปกติเราจะทายนักฟุตบอลจะทายจากรูปภาพจะทายจากนู่นนี่นะแต่วันนี้เราจะทายจากทีมที่เขาย้ายไป
อ่า อ่า
เช่นสมมุติว่าติตาว่า Ronaldo R9 สมมุตินะฮะ
อ่ะอ่ะ
ทีมที่ขึ้นก็จะเป็นอินเตอร์มิลานทีมที่ขึ้นจะเป็นเรอัลมาดริดเอซีมิลาน
อ่า บาร์เซโลนา
มีคู เซโลอีกมีเยอะแยะเลย
มันอยู่บาร์เซโลนามาก่อนปะวะ
อยู่ปี 96นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีขึ้นอะไรก็แล้วแต่ใครตอบได้ก่อนก็ได้คะแนนในข้อนั้นไปอ้าว
เออ
ข้อแรก
แต่ว่าเราจะหาผู้เริ่มเล่นครั้งแรกก่อน
ยังไง
หัวก้อยครับ
โอ้โห
ก้อย
เอาหัว เอาไปชูให้กล้องดูแค่นั้นแหละ
กูก้อย
ก้อย
เอาก้อย
ก้า พี่ได้เล่นก่อน
พี่เบลเริ่มก่อนครับ
เอาเบอร์
แป๊บนึงนะครับขอเพิ่มเติมในรอบแรกพี่ทั้งสองคนห้ามเลือกสโมสรเลขสุดท้ายครับ
ปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า
7สโมสรเลยนะ
น่าจะเป็นนักเตะพเนจรนะคือไม่ได้แบบว่าค้าแข้งอยู่สโมสรใดหนึ่งเป็นเวลานานแล้วผมเชื่อว่าทีมงานเลือกคำถามมาต้องแมสแน่ผมขอเลือกเบอร์4ครับดูในช่วงที่น่าจะพีค
เว้ย
เอซีมิลานครับ
ตอบเลยไหมล่ะเก่งขนาดนี้7คลับ
คิดว่าใครครับพี่เบล
เอซีมิลานแล้วไปไหนต่อถ้าผมคิดว่าเป็นอาจจะเป็นเดวิดเบคแฮมได้เพราะว่าแมนยู
เรอัลมาดริด
ไป
นักเตะพเนจร
แมนยูไปเปสตันยืมตัวตอนนั้นมันมีเบคแฮมไปแล้วก็ไปเรอัลมาดริดอ๋อมันไม่ได้ดิมันต้องมี
เดี๋ยว โอ้โห
LA Galaxy ก่อนไม่ได้ไม่ใช่เบคแฮมแล้ว
เฮ้ยมันมีปารีสด้วยนะแบ็คแฮมอ่ะ
ใช่แต่แบ็คไอปารีสมาสุดท้ายเลยอันนี้ขอตอบแบบเวอร์ๆเลยครับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับเพราะว่าเป็นอาแจกอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะยูอะไรอย่างเงี้ยยูเว่แล้วมาเอซีมิลานผมมั่วๆไปก่อนสลาตันอิบราฮิโมวิชครับผม
สุดท้าย ยูเว่อะไรเงี้ย
คำตอบส ลัด
The God The God
อิบราฮิโมวิช ผิดครับ
งั้นผมเอาเบอร์5
ตาหมี
จากมิลานไปตราหมีและยังมีไปต่ออีกแสดงว่าเขาอาจจะไม่ใช่ไป peak ที่ตรงนั้นหรืออาจจะเคย peak
มิลานไปตาหมีมันมีใครบ้างวะคือไม่ได้ดูบอลรอบด้านแบบครบทุกลีกขนาดนั้นแต่อันนี้ยากจริงว่ะ
ผมเชื่อว่าคนดูสนุกเนี่ยคือกำลังคิดเหมือนเราเลยว่า
โอเคผ่านก่อน
ผมเลือกเบอร์6ครับ อะไรวะนะ
โอ้ย
สโมสรเลยยังไม่รู้เลยอะมองไม่เห็นน่ะมิลานตรา
โอ้ย เดี๋ยวผมจะเลือกเบอร์3ถ้า3ถูกผมตอบเลย
ซากันโทสุอ๋อโอเคไอ้ใครวะ
ในหัวมีในหัวบ้างไหมครับพี่เบล
มีครับเฟอร์นันโดตอเรสครับผม
เปิดตัวตอนแรกคำตอบที่ดูเฉลยครับ ถูกต้องครับ
ความรู้
มาได้ตรงสำคัญตรงสูตรเลยนะ
ซากันโทสุคุณเกม
สุดยอดคุณเก่งมาก เบลได้1คะแนน เบอร์7ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ก่อนครับ
อ๋อไม่ได้เขาแรกไม่ได้
ครั้งแรกไม่ได้
เบอร์6โบรุสเซีย
เชี่ย
โอ้โรเซียดอร์ทมุนด์ครับใคร
กูรู้ เดี๋ยวหูแต่ก่อนหน้านั้นมันก็เยอะมากเลยนะ
ในหัวมีไหมครับ
ไอ้หัวมีแต่ขี้เลื่อยครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยยากมากอ่ะ
ยากมากไม่มีอะไรหรอกข้อแรกอ่ะคุณเกม
ผมไม่รู้ผมมั่วผมโอบาเมยองมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มี
ทำไมถึงตอบโอบามายองครับ
ผมเห็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วผมก็ถ้า7ผมก็มีชื่อเดียวเลยในหัวก่อนหน้านั้นอ่ะผมไม่คิดว่าโอบาเมยองจะค้าแข้งมาเยอะขนาดนี้ก่อนหน้าที่จะมาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใช่แซงเอเตียนไหมฮะแล้วก็คลับล่าสุดคืออาร์เซนอลผมรู้แค่3คลับคือตอนที่แซงเอเตียน
ไม่รู้มาก่อนว่าโอบาเมยองอยู่มิลานด้วยนะเนี่ย
ไม่รู้ IDFCO อะไรนั่นด้วยไม่เคยรู้ว่าอยู่มิลานนี่ฮะเห็นไหมได้ความรู้อันนี้ไม่ใช่ความฉลาดนะฮะอันนี้คือ
เดา
ไหวพริบล้วนๆ
โอเคคุณเกมได้คะแนนไป
โอ้โห8คลับ
มันเลือกคนที่พเนจรล้วนๆเลยอ่ะงั้นเลือกหนึ่งเลยแล้วกันครับขำๆมีเยอะมาก
โอ้โห อินเตอร์มิลานเกิดจากอินเตอร์มิลานมีเยอะมากหลายคนมากแต่8คลับเลยอะ
เบิร์กแคมป์ก็ไม่ได้เบิร์กแคมป์อยู่น้อยโรเบโตคาร์ลอสก็เคยอยู่อินเตอร์มิลาน Ronaldo R9 ก่อนหน้านั้นดิ
เดี๋ยวผมเปิดอ่ะคุณตอบก่อนไม่ตอบ
ไม่ตอบมันไม่มีในหัว
8
ไม่ได้ครับ
คืออะไร
เลือกครั้งแรกไง
อ๋อเลือกครั้งแรก
เลือกครั้งแรกของตัวเองต้องเลือกคนอื่น
ตอบไปก่อน ใช่ครับ
อ๋องั้นผมเลือก2ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย ทำหน้าตาแบบนี้มีใครในใจหรือเปล่า
โหยแต่มันไปอีกเยอะมันไม่ได้อยู่ปัจจุบันสมมติ
แม่งต้องเป็นนักเตะที่เก่งมากอะยังไม่รู้อ่ะข้ามก่อน
พี่เบลครับ
8 เย็ดเค
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสโมสรโลโก้นั้นคือสโมสรอะไร
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมมั่นใจมากๆเลยด้วย
ไม่มีในหัวเลยบอกเลย BSFC เนี่ยมึงช่วยใบ้กูหน่อยนะ
ให้กูใบด้วยแข่งกันอยู่ให้กูใบก็ดีว่ะไอ้เหี้ย
ข้ามครับผม
งั้นผมจะเลือกเบอร์6ครับ คำตอบคือ
โอ้
มาริโอบาโลเตลลี่ครับ
ตอบถูกต้องนะครับ
อยู่เบสชาฮะ แล้วก็จะมีนีสอันที่7คือนีสไอ้แม่งเอ้ย
เกมขึ้นนำ2-1คะแนนครับผม
เห็นไหมสนุกไหมสนุกผมว่าทุกคนอยากเล่นไปด้วยกัน
สนุกเอ้ยอันนี้มันอันนี้มันอันนี้มัน
ตามผมใช่ไหมฮะผมเลือกเบอร์5
โรม่า
ว้าว โมเมดซาร่าครับ
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
คำตอบสุดท้ายครับอย่าบอกนะ ถูกต้องนะครับ กูคิดว่าพอเป็นโรม่าใช่ป่ะแล้วมันก็มีชื่อเดียวเข้ามาแล้วพอมาเห็นอันที่6อ่ะมันหยุดอยู่แค่อันเดียวแล้วคือผมก็เชื่อมไปแต่ผมอ่ะจำคลับแรกไม่ได้ผมจำได้ว่าบาเซลเชลซีฟิออโรม่าแล้วก็ลิเวอร์พูล
โอ้โห
มึงไม่ต้องสงสัยผมเก่งจริง เฮ้ยเชื่อแล้วว่าง่ายจริง ตอนนี้คือผมชนะแล้วเพราะมัน5ข้อยังไงผมก็3ถ้าคุณตอบได้คุณก็2ผมให้เพิ่มเป็น7ข้อได้ไหมเผื่อคุณจะพลิกมาชนะสนใจไหมแต่เราไปกันไวนิดนึง
มาดิ
โอเค มาคุณเบลเริ่มก่อนไวเลยฮะ
แต่ถ้าข้อนี้ไม่ชนะก็จบเลยเหมือนกัน
จบเลยเหมือนกันถ้าคุณชนะผมค่อยไป7ข้อ
ผมเลือกเบอร์8ครับ
โอ้โหเอาแล้วไม่ต้อง9คลับเลยเหรอ
เบอร์8ครับโอ้ย
ลีดยูไนเต็ด
ลีดยูไนเต็ด
แล้ว retire แน่ๆผมว่าอันที่9อ่ะ
บ้า
มันต้อง9คลับเลยนะ
มันต้องเก่ามากแฮร์รี่คีเวล
ไม่ใช่คีเวลก็ต้องขึ้น retire ดิอันที่
คือ retire
9คือต้องอยู่กับลีดเป็นที่สุดท้ายหรือเปล่า
โหยากมากอ่ะข้ามครับ
เบอร์7ครับ พ่อเฮียน็อตเขา
นอร์ทเคาน์ตี้ ยัดนี่มันกวนตีนกูแล้ว
อันนี้คือยากจริง
ยากแล้ว
ข้ามถ้ารู้แค่2พิมพ์มาเลยนะ
9
retire อยู่ดี
อ๋อ
อยู่กับเลสเตอร์เอาแล้ว
เปิดมา3แผ่นป้ายแล้วนะครับยังไม่ได้สักคำตอบเลย
พี่ผม
วักเจมี่วาร์ดี้ครับ
พี่ตอบไม่ใช่ว่ะผมรู้ละผมตอบผมชนะแน่เลยอะเอาเบอร์6ก่อนเบอร์6ก่อน ที่ผมบอกผมรู้แล้วคือผมมั่ว แต่ใช่ปะวะผมคุ้นๆว่าใช่นะ
คืออันเนี้ยอยู่ทีมเล็กๆมาก่อนหมดเลยแล้วมาอยู่ทีมใหญ่ที่หลังแน่เลย
ผมว่าเจมส์แมดิสัน ไม่ใช่ว่ะ
5ครับ
ถ้าฮันซิตี้มากูฮาไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
มันต้องเล็กไปกันเรื่อยๆเลยอ่ะอันเนี้ย
มึงเป็นใครเนี่ย
อยู่คาร์ดิฟเหรอ
ครับ
คาร์ดิฟด้วย
หรือว่าแคสเปอร์
กูกำลังจะบอกว่าแคสเปอร์หรือเปล่าเพราะแต่แคสเปอร์อยู่ลีดแต่ว่ากูไม่
คือความรู้เราน้อยฮะอันนี้ยอมเลยข้อนี้ยากจริง
อ่ะแคสเปอร์ชไมเคิลครับ
ลองตอบแคสเปอร์ไปก่อน
แคสเปอร์ชไมเคิล
ใช่ผมว่าใช่
แคสเปอร์ชไมเคิลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย็ดแค่
โอ้โหมึงไปอยู่ไหนนะมั่งมาเนี่ย
มันถูกยืมตัวใช่ไหมเนี่ยโลนั้นเลย
แล้วตอนแคสเปอร์อยู่ลีดด้วยเหรอวะ
เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่รู้
เราไม่รู้เพราะเรามาแบบโฟกัสแคสเปอร์ตอนเลสเตอร์แหละ
อ้าว โอเคครับผมตีเสมอนะฮะเท่ากับต่ออีก2ข้อ
อีก2ข้อ เราเล่นกันแบบวัดใจกันมากดีกว่าเราไปเล่นให้ตอบได้งั้นเราเล่นขับแรกก่อนผมเอาอันที่1ครับ
ยังไงวะ เหยียดเค
อันที่1แล้วเดี๋ยวคุณ
หูยทีมรักคุณครับผมแล้วเขาพเนจรไปเยอะแยะมากมาย
เผื่อตอบได้เลยอยู่ลิเวอร์พูลมาก่อน
แล้วไปอยู่อีก6คลับซึ่งยังไม่รู้ว่าเลิกเล่นหรือเปล่า
ถ้าตอบถูกนี่กูเก่งเกินเลยเนี่ยไมเคิลโอเว่นครับ
เกินไปแล้วเอ้ย เริ่มเดี๋ยวนะกูขอขวดเนี่ยกูขอขวดเดี๋ยว
ไม่รู้ผมมั่วอ่ะคุณคิดดิ
มันเป็นไปได้แล้วไงมันเป็นไปได้เดี๋ยว
ลิเวอร์พูล
มาดริด
มาดริด
นิวคาสเซิลแมนยูสต็อก
แล้วก็ retire
แต่ไม่มี retire
โอเคยืนยันคำตอบแล้วลองเปิดเลข6ให้ดู
อ่ะ ไอ้เหี้ยกูเก่งเกิน
เกินไปแล้ว
ไมเคิลโอเว่นครับผม
ไอ้เหี้ยอันนี้สนุกเพราะว่าผมชนะ ตอนแรกนึกว่ายากง่ายนี่หว่า
โอเคครับสรุปผลนะครับพี่เบล2ครับพี่เกม10ปรากฏว่าพี่เกมชนะครับผม
เราก็จะให้คนดูนะครับโหวตบทลงโทษคุณเบลมานะฮะพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาอยากให้คุณเบลโดนทำโทษอะไรเดี๋ยวเราจะไปทำโทษกันในอีก2เทปข้างหน้านะครับคอมเมนต์ไว้
อ้าว
อันนี้สุดท้าย
เปิดหน่อยเอา
เล่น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 
ข้อ 5 เลย เจเท่เป็นนักเตะปัจจุบันของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
เก่งนะเริ่มออกลูกเก่งแล้วตอนนี้
ไม่มีไง
โอ้ยง่ายอ่ะ
มึงรู้อีกแล้วเหรอ
เบอร์4อ่ะเบอร์4ถ้าเบอร์4เป็นโวบวก
โอ้โหเย็ดเค
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอด
คือตอบก็ตอบได้แหละแต่ว่าเราเปิดให้ครบเผื่อคนดูยังตอบไม่ได้อ่ะคุณเบลเปิดไป
ข้อ 1ครับผม
อ่ะชัดเลยเบลเยียม
เริ่มที่เป็นเก้ง
เก่ง อ่ะผมไปข้อ2ต่อจริงๆเราตอบได้กันทั้งคู่นะ
โอ้โห
ชัดชิบหายผมเชื่อว่าคนดูตอบได้แล้วอ่ะคุณเบลครับ
เบอร์ 3ครับ
เรียบร้อยแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ
เบรเมน
เฮ้ยแต่เรื่องนี้ไม่รู้อันนี้
โวบวก
ไม่รู้จริงอันนี้
เรือใบสีฟ้า
ถ้าขาดผมขาดเบรเมนไปผมไม่รู้ว่าเขาไปเคยอยู่เบรเมนมา
ผมว่าคนดูได้ตอบได้ตั้งแต่ข้อ 2แล้ว
ตอบได้ตั้งแต่สองเนี่ยตั้งแต่แมนซิตี้กับโวบวกละ
ก็คือเควิน
เค วินเดบร
เดบรอย
ย
แน่นอน อันนี้มันคือง่ายพวกเรามันกระจอก ผมเชื่อว่ามีคนดูที่เก่งกาจสัสๆกำลังนั่งดูพวกเราอยู่
ครับ ครับ
เราเปิดแน่ขอบสนามแฟนพันธุ์แท้ในเวอร์ชั่นความสนุกแบบนี้
ครับ
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมีความรู้คุณลับสมองรอพวกเราไว้ได้เลยเตรียมพบกับรางวัลใหญ่มากมายกับช่องขอบสนามในอนาคตชอบใจกดไลค์กดแชร์กด sub และอย่าลืมติดตามขอบสนามโต๊ะบอลตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมบทลงโทษนะครับ
พิมพ์มาด้วยจะ3 ล้านแล้วช่วยกด sub ด้วย